กราบสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่อยู่ทางบ้าน มื้อนี้ก็มาพ้อช่องบ้านน้อยดอนคองคือเก่าพี่น้อง กับภาพบรรยากาศปล่อยงัวออกไปเลี้ยงของพี่น้องบ้านบุงใต้คือเก่า รายงานสภาพอากาศมื้อนี้ก็ลม ลม ลมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สุดยอดลมเลย เมื่อคืนนี้ก็เอาเบิดคืน ตาย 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 จักว่าลมแล้ง จักว่าลมหยัง คือสิลมแล้งล่ะแนมเบิ่งท่า ไป ลมฮ้ายลมข้ามพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ ดังเว่อๆ เสียงบ่ไพเราะโสตประสาท ขอโทษขออภัยหลายๆ ถือว่าเบิ่งให้เป็นกำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ คันมันห้ามได้ก็ห้ามมัน บ่ให้มันลม เก็บภาพสวยๆ งามๆ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ปกติแล้วคอกนี้ก็สิข้ามมูล ว่ามื้อนี้บ่ข้ามว่าซั่น ไปทางพุ้นแหละ มันไปทางใด แต่ถ้าข้ามมูลบ่ค่อยมีหญ้าปานใดแล้ว ก็สิเลี้ยงยาก จั่งซี้ล่ะชีวิตพี่น้อง ถ้าสะดวกสบายมีหญ้าแหน่ก็สรรหาให้ ลม โอ้ย สุดยอดเลย ข้าวที่หว่านไว้ สามไว้ คันมันลมจั่งซี้ก็แห้งเร็วเป็นตาหน่ายขนาด แล้วมันเคยท่วมมูลพี่น้อง ไปหม่องเก่ามัน แต่ว่าเจ้าของบ่ให้ไป เจ้าของเปลี่ยนเส้นทางใหม่ ไป เปลี่ยนหม่องหาอยู่หากินใหม่ มันบ่ค่อยดีแล้วมั้ง บ่ค่อยดีแล้ว ไป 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 ลำบากพี่น้อง ชีวิตเลี้ยงงัวนี่บ่แม่นง่าย แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็หาหม่องให้มันกิน คอกใหญ่ก็มาผู้เดียว แสดงว่าผู้หนึ่งไปเก็บแตง ไปลูกไป ไป เปลี่ยนหม่อง เปลี่ยนหม่อง ไปหม่องใหม่ มีผู้มาซ่อยแล้ว ซ่อยต้อน ไปยากพี่น้องเอ้ย มันบ่อยากไป มันบ่เคยไป มันเคยไปหม่องใดมันก็สิไปแต่หม่องหั้น คนละหม่องมันข้ามพู้น บัดนี้พอเปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนหม่อง ไปลูกไป เดี๋ยวก็ฮอดหม่องกินดอก หม่องนี้บ่ทันแม่นหม่องกิน แม่น โตนั้นน่ะ มาที่โหลยหมู่พู้น อย่าลมเลยเถอะ เทวบุตรเทวดาเอ้ย ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งสบายสบายตาแหน่ เป็นจั่งใดน้อบ้านผู้อยู่ทางไกล เอฟซีที่อยู่ทางไกล ลมคือจั่งซี้บ่ แนมเบิ่งนี่ฟ้าสูงจั่งซี้คือสิแล้งโดนอยู่ แนมเบิ่ง สาหัสอยู่ดอก ทางบุรีรัมย์ แต่บ่เป็นหยังดอก สู้เอา เฮาแต่งฟ้าแต่งฝนบ่ได้ บ่แม่นหงอคง ยามมาก็มาหลายโพด ยามบ่มาก็บ่มาซะเลย โอ้ย หาความพอดีบ่ได้ โลกมนุษย์ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ พี่น้อง ไปฮอดไสอีกมื้อนี้ ไปไกลก็ไปไกล มาฮอดพี้ก็แสดงว่าบ่ข้ามมูลแล้ว เบิ่งนำกันเรื่อยๆ พี่น้อง ใกล้สิฮอดหม่องลงแล้ว ลงมูลก็ง่ายอยู่ ไล่มาจากบ้านก็พอแป๊บลง แต่ว่าก็คือสิเลี้ยงยาก บ่ได้ไปเก็บภาพให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ว่าสิไปอยู่ บ่มีเรือ เรื่องของเรื่องมัน พอดีฝูงนี้เปลี่ยนสถานที่ บ่ข้ามมูลมาทางพี้ ก็เลยมาเก็บภาพให้พี่น้องได้เบิ่งทางพี้ นี่แหละภาพบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ที่ อบต. เอามาลอกคลองใหม่ คลองมันตื้นเกิน ลมคักลมแน่พี่น้องเอ้ย ว่าจั่งใดยังลมแท้ อันนี้คนก็นอกเลย ไป เอิ้นหาผู้ใด อ๋อ หมู่อยู่ข้างหน้า ถามกันดีว่าสิไปไสว่าซั่น แสดงว่าบ่ให้ลงหม่องนี้ ข้ามทางไปพุ้นอีก ไป ใกล้สิฮอดแล้ว มันยังดีแท้วะ ไป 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 ยังบ่ทันถึงหม่องกิน แสดงว่าลงหม่องนี้บ่ได้ ของแล้ว ต่อให้เช่า งานละ 20 บาทต่อปีว่าซั่น ประตูระบายน้ำ ยอดบักเม่าพี่น้องเอ้ย แก้เมื่อย ออกแม่ไปสุดเลย แม่ก็ต่างคนต่างไปนำกันบ่ได้ มันหลายโพด ลำบากพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิไปเลี้ยงไปนำเรื่อยจังซี่ล่ะ ขึ้นไปข้างบนก็บ่ได้ ทางนั้นก็มีไฮ่อ้อย ปลูกอ้อย ปลูกแตง ลำบากอยู่ชีวิตคนเลี้ยงงัว แหม บักเม่า ได้บักเม่ามากิน สุดยอดเลยว่ะ
โอ้ เป็นหน่วย
บักเม่า เปรี้ยวเป็นตาหน่าย ส้มอีกต่างหาก ยอม เอาแล้วพี่น้อง เพิ่นก็สิเลี้ยงไปจังซี่ล่ะ นำเรื่อย นำเลาะๆแก้มลิงไปเรื่อยๆ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่บ่ถิ่มบ่ปะกัน ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ